สวัสดีค่ะนักเรียนปลายทางและคุณครูปลายทางทุกท่านครูชื่อคุณเล็กนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับพื้นฐานก่อนการปฏิบัติท่ารำทางด้านนาฏศิลป์ไทยค่ะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมนะคุณครูที่สอนนาฏศิลป์ไทยและเพื่อนๆที่เรียนชมรมนาฏศิลป์ไทยถึงได้มีมือไม้ที่อ่อนช้อยโค้งงอสวยงามบุคลิกดูดีและสวยงามเวลาที่ไปทำการแสดงตามสถานที่ต่างๆคะเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ดังนั้นครูเล็กก็มีเทคนิคและวิธีการฝึกปฏิบัติท่าเบื้องต้นแบบง่ายๆมาให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติท่านะคะเราจะต้องมีท่าเตรียมก่อนเช่นท่ายืน ท่าลุก และท่านั่งค่ะ และตอนนี้นักเรียนพร้อมกันแล้วหรือยังคะ Are you ready? โอเคค่ะงั้นไปเลยค่ะ สำหรับท่าแรกนะคะก่อนที่เราจะไปปฏิบัติท่ารำเราจะต้องมีท่าเตรียมก่อนนั่นก็คือท่ายืน ท่านั่ง แล้วก็นั่งพับเพียบลงค่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะปฏิบัติทุกครั้งการเรียนนาฏศิลป์ไทยหรือปฏิบัติท่ารำเราจะต้องมีการไหว้ก่อนนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับนักเรียนและขอขมาเวลานักเรียนปฏิบัติท่าผิดนะคะ งั้นนักเรียนตามครูเล็กไปปฏิบัติเลยนะคะ กราบค่ะ ค่ะสำหรับการปฏิบัติท่ายืนนะคะให้นักเรียนยืนตรง หลังตรงไม่งอนะคะมือทั้งสองข้างแนบชิดที่ลำตัวนะคะนี่คือท่ายืนตรงค่ะ ต่อไปค่ะท่าตั้งเข่านะคะ เราใช้เท้าขวานะคะถอนไปด้านหลังนะคะวางค่อยๆลงแล้วตั้งเข่าซ้ายนะคะมือยังอยู่ที่เดิม ต่อไปค่ะท่านั่งนะคะเราใช้มือทั้งสองข้างประสานกัน แล้วก็ลง นั่งพับเพียบค่ะโดยที่ นักเรียนจะต้องนั่งพับเพียบแบบตัวนางนะคะ ใช้ปลายเท้าเชิดขึ้น หลังตึง หน้าเชิด มือทั้งสองข้างวางไว้ที่หน้าขาฝั่งขวานะคะ ต่อไปค่ะเป็นการฝึกปฏิบัติท่าเบื้องต้นการดัดตัวนะคะท่าที่1ดัดข้อมือค่ะลักษณะการนั่งพับเพียบแบบแยกเข่านะคะ ใช้มือซ้ายยกขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะใช้มือขวามาประสานที่ฝ่ามือด้านซ้าย กดเอวกดไหล่ด้านซ้ายลงนะคะ มองหน้าเชิดขึ้น แล้วมือตั้งระดับที่หน้าขาทั้งสองข้างนะคะใช้มือขวาดันนะคะข้อมือของมือซ้ายลง ให้ได้น้ำหนักที่เยอะที่สุดนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะเมื่อเราทำข้างซ้ายเสร็จแล้วให้สะบัดข้อมือนะคะเพื่อที่จะผ่อนคลายหรือคลายเส้นของนักเรียนนั่นเองนะคะต่อไปค่ะสลับข้างค่ะ เราปฏิบัติเหมือนเดิมค่ะแต่แค่เปลี่ยนฝั่งนะคะใช้มือขวาขึ้นมาค่ะมือซ้ายประสานที่ฝ่ามือด้านขวากดลำตัวลงเอียงซ้ายค่ะ แล้วก็ดันข้อมือนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหมือนเดิมค่ะสะบัดข้อมือนะคะ สำหรับท่าที่1ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วต่อไปท่าที่2ค่ะ เป็นการดัดมือนะคะให้นักเรียนชันเข่าซ้ายขึ้นมา ตั้งแขนและมือให้เป็นแนวตรงนะคะ ใช้มือขวาจับที่ปลายนิ้วทั้ง4หลังตรงตรึงหน้าตรงนะคะ แล้วก็กดมือให้ลงเยอะที่สุดแล้วก็นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะสะบัดมือเหมือนเดิมค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะเราสะบัดมือเหมือนการ warm up เหมือนเราเรียนพละเลยนะคะเพื่อที่จะให้เราคลายเส้นก่อนค่ะ เราเริ่มเปลี่ยนสลับข้างนะคะเป็นข้างขวาค่ะตั้งเข่าขวาเหมือนเดิมค่ะเอามือขวาขึ้นมาตั้งไว้แล้วกดไปมือปลายนิ้วนะคะทั้งสี่ กดลงไปให้เน้นๆเลยนะคะเยอะที่สุดหลังตรงหน้าตรง แล้วนับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะสะบัดข้อมือค่ะลดเข่าลงนะคะนั่งพับเพียบต่อไป การดัดแขนนะคะเราใช้มือทั้งสองข้างประสานกันแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกข้อมือออกแบบนี้ ส่วนเท้านะคะเราให้ยกทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วเอามือที่เราประสานกันไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็บีบเข้าไปหลังตึงเหมือนเดิมนะคะแล้วนับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ สะบัดข้อมือเหมือนเดิมค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นการดัดหลังนะคะเราใช้มือนะคะมือซ้ายนะคะยกขึ้นมาแบบนี้แล้วไขว้ไปด้านหลังนะคะโดยที่ให้มือซ้าย หงายขึ้นนะคะมือขวาเราแบขึ้นมาแบบนี้ยกขึ้นไปแล้วไขว้ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จับ ให้มือจับกันให้แน่นแล้วดึงกดเอวกดไหล่ให้งอที่สุดเชิดหน้าขึ้นค่ะพอประมาณในระดับสายตาแล้วเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะทำเหมือนเดิมนะคะแต่ คุณครูเล็กจะขออนุญาตปฏิบัติในท่า ตะแคงหรือท่าเฉียงเพื่อให้นักเรียนได้เห็นท่าที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นท่าดัดเอวหรือท่าขัดเพชรนั่นเองนะคะท่านี้อาจจะมีความยากหน่อยแต่ถ้านักเรียนสามารถทำได้นะคะสรีระบุคลิกภาพหลังของเราจะตรงงอสวยงามเวลาลำนาฏศิลป์ไทยนะคะวิธีการปฏิบัตินะคะ ใช้เท้าขวาขึ้นมาขัดไว้บนหน้าขาด้านเท้าซ้ายนะคะ แล้วก็ใช้เท้าซ้ายนะคะขึ้นมาขัดบนหน้าขาเท้าขวาเสร็จแล้วค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะคะช้าๆ ปลายนิ้วหันเข้าหาลำตัวนะคะเสร็จแล้วกดเอวกดไหล่ลงแล้วเชิดหน้าขึ้นนับไป10 ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็กลับที่เดิมช้าๆนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คลายเส้นตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะท่าดัดตัวท่าสุดท้ายนะคะเป็นท่าถองสะเอวนะคะเราจะเปลี่ยนท่านั่งกันนิดนึงหรือจะนั่งในท่าแบบนี้ก็ได้นะคะพับเพียบลักษณะตัวพระและตัวนางแต่คุณครูเล็กเป็นตัวนางนะคะ เราจะเริ่มปฏิบัติด้วยการ นั่งค่ะ ทับส้นแบบนี้นะคะทั้งสองฝั่ง กำกำปั้น ไว้ระดับข้างลำตัวค่ะ จังหวะที่1นะคะ ให้นักเรียนกดเอวกดไหล่แต่ศีรษะเราจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะอย่างเช่นเราเริ่มฝั่งซ้ายก่อนนั่นคือ1ศีรษะเราอยู่ฝั่งไหนคะด้านขวาค่ะ ต่อไปเปลี่ยนข้าง ศีรษะอยู่ด้านซ้ายนะคะทีนี้เวลาปฏิบัติจังหวะเราจะนับเป็น1 2 1 1 2 2 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 2 10แบบนี้นะคะเราจะนับเป็นเซตนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องดูจังหวะและการกดเอวกดไหล่ของครูว่าไปด้านไหนนะคะ ค่ะ สำหรับการปฏิบัติการดัดตัวนะคะทั้ง6ท่านั้น ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วแต่ที่นี้นะคะนักเรียนสามารถนำไปฝึกปฏิบัติให้เกิดความชำนาญตามที่คลิปที่ครูเล็กได้ฝึกปฏิบัติดังขั้นตอนทั้ง6ท่านะคะ เมื่อนักเรียนชมการบรรยายและสาธิตฝึกปฏิบัติท่าเบื้องต้นก่อนการปฏิบัติท่ารำตามคลิปที่ครูสอนนี้ นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำไปฝึกปฏิบัติให้มีความชำนาญและมีท่ารำที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราปฏิบัติครบ6ท่าแล้วครูเล็กขออนุญาตคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางปฏิบัติทวนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะตั้งแต่ท่าเตรียมจนถึงท่าสุดท้ายนะคะเริ่มปฏิบัติด้วยท่าเตรียมค่ะ ยืนตรง2ค่ะ ตั้งเข่า3ค่ะ ท่านั่ง และสุดท้ายค่ะก่อนการปฏิบัติทุกครั้งเราจะต้องมีการไหว้หรือกราบก่อนแบบนาฏศิลป์ไทยนะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทวนท่าดัดตัวซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะท่าที่1ดัดข้อมือ นับกี่ครั้งคะ10 ครั้งนั่นเองนับไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ อย่าลืมนะคะสะบัดข้อมือค่ะ สลับข้างค่ะแล้วทำเหมือนเดิมนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ท่าต่อไปจำได้ไหมคะท่าที่สองท่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ดัดมือนะคะ ปฏิบัติค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ปฏิบัติเหมือนเดิมค่ะแต่เราสลับข้างนะคะแล้วเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ต่อไปค่ะท่าที่3ท่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะท่าดัด แขน ทำยังไงเอ่ยนึกออกหรือยังถ้าครูเล็กทำมือมาอย่างนี้ ถูกต้องค่ะตั้งเข่าขึ้นนะคะ สองข้างแล้ว นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ท่าต่อไป ท่าดัดหลังค่ะอย่าลืมนะคะท่าดัดหลังถ้ายิ่งงอดันหลังให้เยอะนักเรียนยิ่งจะรำสวยมากขึ้นค่ะ ปฏิบัติค่ะ นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ดัดหลังเรียบร้อยแล้วท่าต่อไปเป็นท่าอะไรคะ สำหรับการดัดหลังนะคะครูเล็กได้บอกตั้งแต่คลิปแรกหรือครั้งแรกแล้วนะคะว่าเราสามารถนั่งได้2แบบก็คือพับเพียบและ พับส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นท่าดัดเอวหรือท่าขัดเพชรนะคะ เริ่มนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ช้าๆนะคะไม่ต้องรีบ ต่อไปค่ะทบทวนท่าสุดท้ายนั่นก็คือท่า ถองสะเอว นักเรียนสามารถนั่งปฏิบัติได้2แบบเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือพับเพียบและ ทับส้นค่ะ เริ่มปฏิบัติข้างซ้าย 1 2 1 1 2 2 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 2 10 ค่ะสำหรับเทคนิคและวิธีการต่อไปคือการฝึกปฏิบัติการดัดตัวแบบยืนนะคะ ท่าที่ 1 ดัดข้อมือ เหมือนเดิมค่ะเราใช้ มือซ้าย ปฏิบัติแล้วก็มือขวานะคะมาประสานหักข้อมือลงค่ะตัวตรง เกร็งไว้นะคะแล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดนึง นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้อมือก็คือส่วนตรงนี้นะคะข้อระหว่างแขนกับมือตรงนี้เรียกข้อมือ ต่อมาค่ะเปลี่ยนข้าง ข้างขวาค่ะเหมือนเดิมค่ะ หักข้อมือ กดลง ตัวตรงนะคะกดเอวกดไหล่ค่ะ เราเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะสะบัดข้อมือ ต่อไปค่ะการดัดมือเวลานักเรียนจะดัดมือนะคะให้เรา จับที่ปลายนิ้วมือทั้ง4แล้วก็กดมาแบบนี้นะคะ แขนตึงทั้งสองข้าง ดัดดึง ให้ลง โค้งงอและสวยงามที่สุดนะคะ แล้วเราเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ตั้งมือขึ้นค่ะ จับปลายนิ้วมือทั้งสี่แล้วกด เกร็งตัว ยืนตรงเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ อย่าลืมสะบัดข้อมือด้วยนะคะเพื่อคลายเส้นนะคะ ต่อไป เป็นท่า ดัดแขนนะคะเราเหมือนท่าออกกำลังกายเลยค่ะใช้มือทั้งสองข้างประสานเข้าไป เอานิ้วประสานกันอย่างนี้นะคะหักเข้ามา ตึงออกไปแขนตึง ลำตัวตรงนะคะมองตรงระดับสายตาเท้าชิด แล้วก็กด แขนใช้น้ำหนักให้แรงที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้โค้งงอมือเราจะได้เรียวสวยนะคะแล้วเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ สะบัดข้อมือนะคะเพื่อที่จะผ่อนคลายและเส้นเราไม่ตึงค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อเราปฏิบัติครบ6ท่าแล้วเราจะมาทบทวนและปฏิบัติซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ
ต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรท่ายืนเด็กมันทำอยู่แล้ว อีกครั้งหนึ่งไป ดัดข้อมือ ปี55 ปี4ไร่
คุณพิจารณาใหม่นะคะ เพราะอีกร่างอยู่
ขอหันหลังอีกรอบนึงครับ
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเล็กหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนปลายทางและคุณครูปลายทางจะนำเอาเทคนิคและวิธีการปฏิบัติท่าต่างๆที่ครูเล็กสอนนั้น ไปปรับใช้ในการเรียนการสอนในคาบเรียนนะคะ ต่อไปคลิปที่2จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร นักเรียนปลายทางและคุณครูปลายทางต้องอดใจรอชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ครูเล็กขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย